วันนี้ครับห้องพักที่เราพักเมื่อคืนนี่นะครับ ห้องพักอยู่เมืองอาจสะพรนะครับ คืนละ 80,000 กีบนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ140 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็สิได้เวลาเดินทางแล้วนะครับเขาก็สิออกจากห้องพักแล้วนะครับ ครับเตรียมตัวแล้วนะครับ เขาก็สิเดินทางต่อแล้วนะครับบัดนี้ สิไปเมืองใดนั่นก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับ ว่าสิไปเมืองใดเนี่ยนะครับนี่ครับรถจักรเขาก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็สิเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับครับ รถจักรเขาก็พร้อมแล้วนะครับ คืนนี้พักอยู่นี่นะครับ เมืองอาจสะพรนะครับเมื่อคืนนี้ เอาตอนนี้เขาสิออกเดินทางต่อแล้วครับสิไปทางเมืองจำพรหรือเมืองเซโนพุ่นล่ะครับ เอาเขาติดตามเส้นทางการเดินทางของเขานะครับ ไปครับ วันนี้เราจะไปทางเมืองใดก็คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางการเดินทางของ คนล่าฝัน ชาแนล นะครับเรา ตอนนี้ กำลัง ออกจากห้องพักแล้วจะมุ่งกับตัวเมืองอาสะพรแล้วก็จะ ไปทางบ้านหนองเห็นเมืองอาจสะพังทองนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเมื่อนี้เขาจะไปบ้านใดแน่นะครับ ตอนนี้เขาก็ เดินทางออกจากเมืองอาจสะพรมาแล้วนะครับ คาดว่าจะไปบ้านนาจานนะครับ บ้านสาวพรคนดังนะครับ สิไป แวะชมเบิ่งว่าเพิ่นอยู่บ้านบ่นะครับ พาไปแวะชมเบิ่งเฮือนเบิ่งบ้านเพิ่นนะครับ สาวพรคนดังทาง TikTok ทางโซเชียลทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ นี่ครับสาวพรคนดัง ของเมืองลาวเฮานะครับ สาวพรบ่าวแม็กนะครับ ปัจจุบันนาจานนะครับทางที่ผมกำลังสิไปนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแวะกันไปชมบ้านเพิ่นนะครับ บ้านนาจานนะครับ ก็ติดตามไปนะครับตอนนี้ออกจาก เมืองอาสาพรมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงนะครับทางเข้าบ้านนาจานแล้วนะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมกำลังสร้างขัวนะครับหรือว่าสร้างสะพานนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ยัง ใส่นี่ครับใส่ฝายนี่เป็นทางผ่านเข้าบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังสร้างขัวสะพานนะครับ อีกบ่โดนก็คงสิเสร็จนะครับ เราก็สิไป เยี่ยมบ้านสาวพรนะครับสาวพรคนดังนะครับ ว่าเพิ่นสิอยู่บ่นะครับ นี่คือบ้านนาจานนะครับบ้านสาวพรบ่าวแม็กนะครับ เลาะไปชมบ้านสาวพรนะครับ นี่คือบ้านนาจานนะครับ บรรยากาศ บ้านนาจานนะครับ เมืองอาบสะพังทองนะครับเมืองอาบสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ลงไปนี่แหละครับ ก็สิไปเส้นนี้แหละครับบ้านสาวพร ถ้าจำบ่ผิดว่า เคยมาปีที่แล้ว ประมาณนี้นะครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับว่าจะอยู่งานบ่นะครับ ทางไปบ้านเพิ่นนะครับทางไปบ้านสาวพรนะครับ สาวพรบ่าวแม็ก คนดังทาง TikTok ทางโซเชียลนะครับ ทาง YouTube นะครับ หอโรงเรียนนี่ก็สิเลี้ยวขวาไปนะครับ บ้านเพิ่น อีกบ่ไกลนะครับก็ฮอดบ้านเพิ่นแล้วนะครับ นี่นะครับบริเวณบ้านผมนะครับฮอดแล้วนะครับ บ้านสาวพร คนดังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิอยู่บ่ เดี๋ยวนะครับ ห้องถามเพิ่นกัน นี่ครับบ้านสาวพรบ่าวแม็กนะครับคนดังทางโซเชียลทาง TikTok นะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เพิ่นถามเพิ่นอยู่บ่นะครับ สาวพรเพิ่นอยู่พอดีนะครับแต่ว่าต้องไปเข้าประตูทั้งข้างเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวเขาไปเข้าประตูทั้งข้างนะครับประตูนี้เพิ่นบ่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเล่นไปแอนน้ำเพิ่นนะคุยน้ำเพิ่นนะครับ เดี๋ยวไปเข้าประตูทั้งข้างนะครับ เดี๋ยวเข้าประตูทั้งข้างเพิ่นนะครับข้างบ้านเพิ่นนะครับ ประตูทั้งนี้ครับ ส่วนมากก็จะเข้าประตูทั้งนี้นะครับ นี่คือบ้านสาวพรนะครับ นะครับมาฮอดแล้วนะครับ เพื่อนสาวพร คนดังเฮา นี่ครับ หลังบ้านมันก็มีสระว่ายน้ำนะครับเพิ่นสร้าง ขออนุญาตนะครับเปิดเข้าไปแล้วเนาะ ขออนุญาตเข้าเด้อ สบายดีครับสบายดี สบายดีนะครับ ขอทายได้อีกดอกเนาะ เพิ่นอย่างดอกครับนะครับ สบายดีนะครับสาวพร
โดย
นี่ครับสาวพรตัวจริงนะครับมาเห็นแล้วครับสาวพรคนดังทั้งโซเชียลทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับนี่ครับมาเห็นเพิ่นแล้วเพื่อนเพิ่นกับหลังบางใหญ่นะครับนี่ครับ นี่เพิ่นมีสระน้ำบ่หลังๆมาแต่สกลนครครับ
มาแต่จังหวัดใด
ช่วงนี้บ่ได้ไปงานบ่สาวพร
ก็บ่ได้ทำงานเทื่อยัง ช่วงนี้ยังอยู่ในอันบ่าวแม่ยังสร้างเรือนอยู่
สร้างเฮือนบ่อยู่ในช่วงสร้างเฮือนเนาะพาไปเบิ่งอัน สระน้ำเนี่ย
โดยว่าสระน้ำนี่แต่ยังบ่ได้ล้าง
นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สาวพรเพิ่นก็สิพาผมย่างมาเบิ่งสระน้ำเพิ่นนะครับนะครับ ครับ โอ้นี่เนาะเห็น
ก็มันจะมีถุงยางจะมีหยังหลายๆอย่างตกลงเพราะว่ายังบ่ได้ล้าง
นี่ครับ
จะล้างแล้วจะลงไปล้าง ยังบ่ถู
ไอ้สระว่ายน้ำเจ้าของนี่บ่สิเฮ็ดหม้องว่ายน้ำเล่นนี่บ่
แม่นช่วงสงกรานต์สิมาล้างเลย
เพราะว่าช่วงหนึ่งผมเห็นบ่าวนายบ่มาถ่ายตอนนั้นกำลังเฮ็ดเนาะปีกายหรือปีก่อนนี่เนาะ
โดย
เฮ็ดกำลังเห็นสร้างกำลังก่อสร้างอยู่เนาะ
ก็
นี่ครับเพิ่นสระว่ายน้ำเพิ่นทางหลังบ้านเพิ่นยังบ่เรียบร้อยนะครับ
โดย
น้ำมันก็ยังบ่ทันได้ใสอยู่เพิ่นสิถ่ายออกใหม่อยู่เพิ่นสิเฮ็ดใหม่อยู่
แม่น ยังสิล้างใหม่จัง
นี่ครับ
สิปล่อยน้ำใส่ใหม่
จังสิปล่อยน้ำใส่ใหม่เนาะ นี่ครับหลังบ้านเพิ่นนะครับก็มีสระว่ายน้ำ ครับ
ว่าเฮาถ้าเฮาสิล้างบ่อยๆแล้วเฮาสิล้างเรื่อยๆเลย เฮาจะบ่ไหวให้เฮาต้องจ้างคนล้างอีก
แม่นอยู่ เฮาก็ล้างดูแลก็บ่ไหว
เพราะว่า
น้ำที่เฮาสิถ่ายเทออกนี่เฮาต้องสูบออกบ่หรือแนวใดนี่
เฮาต้องดูดออกเอาจักรดูดน้ำดูดออก
อ๋อ มันบ่ได้มีท่อเปล่งระบายออกไปเนาะ
โดย
มันต้องสูบไว้อย่างเดียวเนาะ นี่ครับสระน้ำเพิ่นสร้างไว้
ต้องสูบ อย่างเดียวเพราะว่า จะถ้าเฮาที่แรกว่าสิเฮ็ดใช้วิธีใช้น้ำวนแต่ว่า ถ้าเฮาเฮ็ดมันก็ คือมันมีใบไม้
อ๋อครับ
ใบหยังหั้นนะก็ตกลงมาใส่ก็สิคือเก่า
เมื่อคืนนี่ฝนตกบ่
ตก
โอ้ยอยู่เมืองอาสาพรบ่ตกผมพักอยู่หั่นเมื่อคืนนี่ ได้ยินแต่เสียงฟ้าฮ้องบ่าหามาทางนี้บ่เห็นห้อย
โดยทางนี้ตกแฮงทางนี้
เห็นห้อยฝนเห็นห้อยทางเปียกเอ๊ะฝนตกทางนี้ตัวนี่ว่านี่ครับบ่าวแม็กก็ใส่ก่อนเดี๋ยวนี้
เราเมื่อเฮือนเราเฮือนที่สร้างใหม่
อ๋อ โอ้สร้างใหม่ทั้งในบ้านพุ่นบ่
โดยทั้ง น้องปักสองทั้งลุงเห็น
ทางน้องเห็น
โดย
โอ้สร้างสิไปอยู่พุ่นแน่บ่หรือแนวใดคือสร้างหลายหลัง
ก็ ไปไปมาๆเพราะว่าสร้างไว้เพราะว่า ถ้าเป็นเดือน 6ถ้ายามฝนตกเลยมันจะเข้ามาบ่ได้
นี่ก็สิบ่เฮ็ดให้ทันบ่ช่วงยามร้อนแล้วนี่เดือน4เดือน5แล้วนี่
โดยเดือนใกล้สิฮอดสงกรานต์อีกประมาณอีก 5-6 มื้อก็อาจจะ
เพราะว่า
ได้ล้างออก
อากาศร้อนมันต้องได้ลงเล่นน้ำเรื่อยเด้เนาะ
โดย
มีสระน้ำแล้วสิไคได้นี่นี่ครับเพิ่นมีสระน้ำอยู่หลังบ้าน
ตัวนั้นก็สร้างกำลังใส่ตะนางตีตะนาง
อยู่ไสอยู่พุ่นน่ะบ่
อยู่นอก
อยู่นอก
โดย
ทางนี้บ่
โดย
อ๋อสร้างสาคือกันนี่
โดยสร้างคือกันแต่ว่าตีตะนางใส่
อ๋อ เฮ็ดตะนางใส่เพิ่นสร้างสาคือกันครับทางนอกก็ได้ว่าซั่น
โดย
นี่ล่ะครับ
ก็
เพิ่น
กำลังให้เขาเจ้าใส่ตานางให้อยู่
กำลังใส่ตานางให้อยู่ นี่ครับ นี่ก็เด้อผู้ใด <laughs> เคยเห็นเพิ่นอยู่ใน วิดีโอมิวสิกเพลงเนาะแม่นบ่ มิวสิกเพลงของมนต์แคน แม่นบ่
ของเอื้อยจินตลา
จินตลา
โดย
ผมว่ามันเห็นในเพลงของมนต์แคนแม่นบ่แม่นบ่
บ่แม่น
จะบ่จะแสดงมิวสิกของมนต์แคน
มน ของ อ้ายมนต์แคนน่ะยังบ่ได้ไป บ่ได้ไปลิ้นเทื่อ
บอกคือเห็นเพลงหยังเนาะคือจังเห็น
เพลงมีแต่ของอันเอื้อยจินตลาคอยอ้ายอยู่แคมป์น้ำงึมคอยพี่อยู่แคมป์น้ำงึม
คอยพี่อยู่เคียมน้ำงึม
โดย
ก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อสำหรับ แฟนๆ FC ทุกคนก็ได้ก็ไปติดตามเพิ่น ช่องของเจ้าช่องหยังเกาะ
ช่องของ พรพีลาวัย
พรพิลาไวนะครับช่อง YouTube
โดย
นะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์เพิ่นนำเด้อครับเด้อสาวพรนะครับสาวพรบ่าวแม็กนะครับของสปปลาวเฮาคนดังของสปปลาวเฮานะครับมื้อนี้ผมก็มีโอกาสได้มาเล่นบ้านเพิ่นเนาะครับมา ผมมาเทื่อนึงแล้วล่ะแต่ปีที่แล้วมาบ่พ้อเจ้า ตอนนั้นผมมา ช่วงปลายเดือนธันวา มาจอดรถอยู่หน้าบ้านบ่เห็นคนบ่เห็นเพิ่นถามเขาเจ้าว่าเจ้าไปเที่ยวงานพระธาตุอิงฮังว่าซั่น
โดยไปเที่ยวไป
ตอนนั้น
ชวนพ่อแม่ไป
เออผม
ได้มีโอกาสก็เลยอยากให้
ผม
ก็เลยอยากชวนเพิ่นไป
แม่นอยู่
ไปเห็นหลายอย่าง
ไปฮอดเฮือนพ่อเจ้าอยู่ทางนั้นเนาะ
โดย
เขาเจ้าบอกว่าเพิ่นบ่อยู่ดอกเพิ่นไปอั่น เที่ยวงานพระธาตุอิงฮังว่าซั่นก็เลยกลับตอนนั้นผมเอารถยนต์มา
ว่ามีโอกาสได้ ปีที่ก่อนน่ะก็เลยชวนพ่อไปปีนี้ก็เลยชวนแม่ไป
ครับ
เพราะอยากให้เพิ่นได้เห็นหลายอย่าง อดีก็ชวนว่าสิชวนเพิ่นไปหลายบ่อนอยู่แต่เพิ่นบ่ไป
เพิ่นบ่ไปเนาะ
โดย
เฮาก็เป็นลูกเฮาก็อยากพาเพิ่นไปเที่ยวหม่องใดมัน หม่องใดหม่องท่องเที่ยวดังๆเฮาก็อยากพาไปเนาะแม่นบ่สะพร
โดยอยากให้เพิ่นเห็นหลายอย่างอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ไป
เพิ่นคร้านไปเพิ่นเมื่อยไปบ่
โดยเพิ่นอีกตัวอย่างเพิ่นก็เมื่อยนั่งรถแน่ก็เลย
แม่นอยู่ยังดีเจ้า ยังมีโอกาสพ่อแม่ยังมีโอกาสได้พาเพิ่นไปเที่ยวไปหยังอยู่คือผมเนี่ยพ่อแม่บ่ยังแล้ว แต่ถ้าพ่อแม่ยังคือเจ้านี่มีโอกาสจะพาเพิ่นไปเที่ยวไสเพิ่น พาเพิ่นไปหาความสุขเนาะว่าง่าย
โดย
อยู่ไสมันเป็นตะม่วนแต่อันนั้น หม่องใดสถานที่ใดสวยๆงามๆก็อยากพาเพิ่นไปเบิ่งเนาะ นี่ครับผู้เป็นลูก
ให้เพิ่นเห็นหลายอย่าง
ผู้เฮาเป็นลูก
ตอนที่เฮายังมีโอกาส
แม่นมันมีโอกาส
เฮามีแม่นี่เฮามีแค่คนเดียว
ครับแม่เฮามีคนเดียว
แม่แต่ว่า
แม่นอยู่ดอก พ่อแม่นี่หาบ่ได้อีกแล้ว
คันเฮา มีครอบครัวนี่เฮามีได้หลายคนได้
แม่นสำหรับผัวนี่เว้าตรงๆโลดคือผัวนี่แม่นสิเฮาปาผู้นี้เอาผู้ใหม่ก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าพ่อแม่นี่เฮาหาอีกบ่ได้เด้
เฮาหาบ่ได้
เออเจ้าก็คิดเราคิดแม่นครับเราคิดอยู่
เฮาปาเพิ่นเฮาก็หาความสุขบ่ได้คือเก่า
บ่ครับแม่นอยู่ คนเฮานี่ที่บ่ลืมบุญคุณพ่อแม่ผู้นั้นสิเจริญผมเนี่ยบอกเลยครับว่าผู้ใดเอ็ดนำพ่อนำแม่ดีผู้นั้นสิเจริญไปทางหน้าว่าซั่นเถาะ
โดย
บ่ลืมบุญคุณพ่อแม่นี่พ่อแม่คือผู้ให้กำเนิดเฮาเนาะ เออเราก็คิดถึงแล้วสาวพร เราพอมีกำลังทรัพย์แล้วว่าง่ายคือก็อยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวเนาะหาความสุขให้เพิ่นนี่ครับในเมื่อเขามีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นแม่นบ่
แม่
แม่นแม่ว่าเว้ากับแม่นความรักเล่าได้ครับ
โดย ໃຜທີ່ມີໂອກາດໄດ້ຕອບແທນບຸນຄຸນພໍ່ແມ່ກະຕອບແທນບຸນຄຸນເພິ່ນ. ແນວໃດທີ່ເຮົາເຮັດຜິດໄປ ເຮົາກະຂໍຂະມາເພິ່ນ.
แม่น
กะควรที่ให้เพิ่นอโหสิกรรมให้ เพื่อว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดผิดไปมันอาจจะเบาบางลง
แม่น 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 เพราะว่า
โดย
หม่องใดแนวกินแซ่บๆ เฮาก็อยากพาเพิ่นไปกินเนาะ
โดย
คือเฮาอยากตอบแทนบุญคุณที่เพิ่นเลี้ยงเฮามาแม่นบ่
แม่น
ผมก็คิดคือกันครับ แต่ว่าพ่อแม่ผมบ่ยังแล้ว คือเจ้า เจ้ายังมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นต่อไปอยู่ ยังไคอยู่นะครับ นี่ครับ ขอบคุณ
เฮาก็ยังอยากให้หลายๆ คนคิดใส่พ่อแม่
แม่นอยู่
ในอย่างที่เฮามีโอกาส ต่อไปแล้วเฮาสิมีโอกาสนั้นเด้
ถ้าเพิ่น
ถ้าเฮาอยากบอกฮักเพิ่น เฮาอยากเฮ็ดแทน เฮาอยากเฮ็ดในสิ่งที่ดีๆ ให้เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้
ไปเฮ็ดตอนเพิ่นที่เพิ่นเสียไปแล้ว มันก็บ่มีประโยชน์หยังเนาะ
แม่น
ตอนที่เพิ่นมีชีวิตนี่ล่ะ
ตอนที่มันสายไปแล้ว
ดีแล้ว ตอนที่เพิ่นมีชีวิตนี่ เฮาพาเพิ่นไปหาความสุขนี่ คือการตอบแทนบุญคุณเพิ่นที่ดีที่สุดล่ะ ผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ แต่เมื่อเพิ่นจากไปแล้ว มีหยังดีๆ ก็เอาไปใส่พาข้าวใส่หยังให้เพิ่น ฮ้องเพิ่นมากินก็จักสิได้กินหรือบ่เนาะ ถ้ามีชีวิตอยู่จั่งซี้นี่ เพิ่นอยากหยังถามเพิ่น สิพาไปกิน พาไปเที่ยวจั่งซี้ แม่นลาวคิดถืกครับ คือสาวพรลาวเว้า แม่นความลาว เฮาพอมีกำลังทรัพย์แล้ว เฮาก็พาเพิ่นไปเนาะ
พาเพิ่น อยากพาเพิ่นไปอยู่ แต่เพิ่นก็ เพิ่นว่าบ่ว่าง
ลางเทื่อเพิ่นก็
มีโอกาส
ลางเทื่อเพิ่นก็ขี้คร้าน เพิ่นเมื่อยเนาะ ก็บ่ว่าเพิ่นดอกว่า <laughs> ว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ค่อยมักไปเที่ยวปานใดเด้ แม่นบ่ บ่คือคนหนุ่มมาเด้ นะครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นก็
นะครับ แล้วก็ ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สาวพรได้ที่คุยนำ ให้ข้อมูลนำนี่ครับ ให้มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องนะครับ ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีแต่โชคแต่ชัยเด้อ อยู่ดีมีแฮง อยู่สุขสำบาย อ้าว ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สบายดี